สวัสดีค่ะ พบกับพี่มัด พี่โอ๊ต แล้วก็พี่เบลในรายการวิทย์บึ้ม Special วันนี้นะคะ รายการวิทย์บึ้มของเราจะมาแนะนำ4การทดลองวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 21 กันค่ะ เรียกว่าชุด plearn sci แล้วชุด plearn sci มันคืออะไรคะ
ก็สำหรับชุด plearn sci นะครับก็จะเป็นชุดที่ทางบริษัทแกมมาโก้ของเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกับอพวชออกมาเป็นชุดกิจกรรมทั้งหมด4การทดลองด้วยกัน ก็จะมีฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วก็ไฟฟ้าครับผม
ชุด plearn sci นะคะ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 9-16 ปี ผู้ปกครองนะคะ สามารถนำไปทดลองกับน้องๆที่บ้านได้ หรือว่าอาจารย์เนี่ยก็สามารถนำไปเป็นสื่อการเรียนการสอนภายในห้องค่ะ เนื่องจากว่า lab box แต่ละอันนะคะ ตรงกับหลักสูตรแกนกลาง แล้วก็มีตัวชี้วัดต่างๆ รองรับด้วยนะคะ จุดเด่นมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับจุดเด่นนะครับ ภายใน Lab Box ก็จะมีวัสดุและอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งาน และมีคู่มือการเรียนรู้ที่ทันสมัยโดยการสแกน QR Code มีน้ำหนักเบาและราคาย่อมเยา
เย
เย้
การดาวน์โหลดคู่มือกิจกรรมนะคะ ให้น้องสแกน QR Code ใต้ฝากล่องเลย จากนั้นก็คลิกไปที่ลิงก์หน้าเว็บของ plearn science จะมีทั้งหมด 4 กิจกรรมเลยนะคะ หากน้องๆต้องการคู่มือภาษาไทย ให้น้องกดคำว่าคู่มือกิจกรรม จากนั้นใส่รหัสผ่าน แต่ถ้าต้องการคู่มือภาษาอังกฤษก็ให้น้องกดไปที่ชื่อภาษาอังกฤษแล้วใส่ password นะคะ ตอนนี้นะคะชุด plearn sci เนี่ยมีให้น้องๆเนี่ยร่วมทดลองได้แก่ 4 การทดลองแล้วกันนะคะ ได้แก่
ชุดเคมีฟองฟู่ หรรษากระจกเงา
ชุดศึกษาดูใจครบเครื่องเรื่องวงจร
ตอนนี้นะคะมี4แล้วอนาคตจะมีเพิ่มอีกไหมคะ
ก็สำหรับน้องๆคนไหนครับที่สนใจนะครับ ก็คอยติดตามกันได้เลยว่าจะมีชุดกิจกรรมอะไรๆสนุกๆออกมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันอีกหรือไม่นะครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อ ชุด plearn sci เนี่ยได้ที่บริษัท gammaco อพวช แล้วก็ช่องทางออนไลน์อื่นๆ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
GammaCo ประเทศไทย จำกัด